สวัสดีครับ Box16music พาเข้าดูงานอีกหนึ่งตัวครับผม ตัวนี้เป็นกีตาร์ custom Strat นะครับ ตัวนี้เป็น hum hum เข้ามาทำการ setup นะครับ แล้วเปลี่ยนอะไหล่ตัวนี้นะครับ nut กีตาร์ครับบริเวณนี้ ตัวนี้วัสดุเป็นกระดูกนะครับ เดิมทีก็เป็นกระดูกสีขาว แต่ทางพี่เจ้าของอยากได้เป็นกระดูกดำ ทางเราก็เลยจัดเป็นกระดูกดำ เป็นวัสดุตัวนี้ให้เลยนะครับ เป็นกระดูกนะครับ ตัวนี้เป็นโบน ทำค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าเดิมทีเนี่ยตัว วัสดุศาสตร์ของเขาเนี่ยโบนเนี่ยกับตัวกระดูกนะครับ ความเป็นสีของเขาเนี่ยมันจะเป็นสีขาวเหลือง เป็นจริงๆเป็นออกเหลืองอะครับ เพราะมันจะมีพวกโปรตีน มีไขมัน มีแคลเซียมที่เป็นส่วนประกอบกระดูกนะครับ เพราะฉะนั้นการชักสีให้เป็นสีดำเนี่ยดำเข้มแบบเป็น black bone อย่างเงี้ยครับ ค่อนข้างยากนะครับ สีมันจะดำเป็นสีดำมันถ่านนะครับ ตัวนี้เป็นดำ ebony มองเผินๆแล้วบางทีมันเหมือนเป็นไม้ ebony นะครับ แต่ตัวนี้เป็นขั้นตอนการชักสี แล้วตอนนี้ทางช็อปทำการ setup ให้ละ เป็น action ที่เล่นสบายต่ำเลยนะครับ เพราะทางพี่เจ้าของเขาระบุมาว่าเขาชอบต่ำๆ ทางช็อปเซตให้ 0.05 นะครับ ประมาณ 1.2 มิลตัวนี้ ก็เล่นสบายๆครับตัวนี้ กีตาร์ต้องพยายาม setup ก่อนนะครับ มันจะเล่นง่ายเล่นสบาย ซึ่งการ setup ของทางช็อปนะครับ ทางช็อปเนี่ยไม่ได้ setup เราให้เลยนะครับ ส่วนใหญ่ทางช็อป setup แล้วเนี่ยจะเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ 1 วันถึง 2 วัน เพื่อเราทำการเช็ค ความเรียบร้อยของงานนะครับ เพราะไม้เนี่ยกีตาร์เนี่ยทำจากไม้นะครับ มันเป็น วัสดุเป็น material ที่มันมีความพิเศษนะครับ เวลามันโดนแรงตึงสายเนี่ยวิ่งในแกนคอแล้วเนี่ยโดน แรงดึงสายโดน แรงบิด ของ tension สายนะครับ ไม้เนี่ยมันจะมีอาการเสียรูปนะครับ เพราะฉะนั้นการ setup แล้วการส่งมอบเลยเนี่ย เท่าที่ทางช็อปทำมาเนี่ยไม่ค่อยเป็นผลดีนะครับ ส่วนใหญ่ทางช็อปทำการ recheck ให้ใหม่ เพื่อดูความเสถียรดูความคงรูปของตัวกีตาร์นะครับ แล้วจะได้ action ที่ดี action ที่เล่นง่ายนะครับ ซึ่ง กีตาร์เนี่ยเวลา setup เสร็จเรียบร้อยเลยเนี่ย เวลาเราอยากได้ action ที่สูงขึ้น หรือต่ำลงเนี่ยทำการปรับที่ truss rod นะครับ ที่ truss rod ตรงนี้ครับ ใช้ประแจปรับ ใช้ประแจให้ตรงหน้านะครับ จะให้ทางช็อปปรับให้ก็ได้ หรือจะปรับเองก็ได้ ขันหมุนตามเข็มนาฬิกา หรือหมุนทวนเข็มนาฬิกา คลิกเดียวเท่านั้นนะครับ action จะปรับเปลี่ยนทันที เพราะกีตาร์เวลามัน setup ถูกเป็น standard อยู่แล้วเนี่ย จะปรับให้สูงขึ้น1 step ลงขึ้นลงไปอีก1 step เนี่ยทำง่ายมากเลยนะครับ โดยการปรับประแจแค่คลิกเดียวเท่านั้น แล้วส่วนใหญ่หลังการ เปลี่ยนสายทุกครั้งเนี่ยเวลาทางช็อป recheck เนี่ยทางช็อปก็ทำการเช็คคอให้เสมอนะครับ ซึ่งความโค้งคอที่ neck relief ที่ทางช็อปใช้นะครับ ก็จะใช้เป็น 0.012 นิ้วนะครับ เป็นความโค้งมาตรฐานเลยครับที่ทางช็อปใช้ แต่ถ้าจะเป็นชาวร็อกหน่อยก็จะเป็น 1314 ก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้เป็นค่าที่ทางช็อปใช้ แล้วก็เป็นค่าที่ ช็อป setup หรือ luthier ของเราใช้กันนะครับ อันนี้มันเป็นงานเขาเรียกว่ามันเป็น ข้อกำหนดมันเป็นมาตรฐานนะครับของเขาเรียกอะไรที่เป็นค่ามาตรฐานนะครับ เป็นโค้ดของมัน เพราะฉะนั้นสำหรับกีตาร์ตัวนี้ก็ มีความยากนะครับ ยากตรงนี้แหละ ยากตรง nut นี่แหละ เพราะกระดูกส่วนใหญ่มันเป็นสีขาวอยู่แล้ว ขาวมีขาวมีเหลืองนะครับ การที่เราจะชักสีให้มันเป็นสี เข้มๆเนี่ยก็ค่อนข้างมีความยากนะครับ เพราะว่าเนื้อตัววัสดุเองเนี่ย มันเป็น หนึ่งมันไม่ใช่สีดำ สองมันจะมีส่วนประกอบของมันเนี่ยมันจะมีทั้งเรื่องของเป็นแคลเซียม เป็นไขมัน เป็นโปรตีน เป็นน้ำมันอะไรที่อยู่ในกระดูกทั้งหลายนะครับ เพราะฉะนั้นทำยาก แต่ทำได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ โม้มาซะยาวเลย จริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วครับ ก็ setup แล้วก็เปลี่ยน วัสดุให้ตรงกับที่ทางพี่เจ้าของเขาใช้เท่านั้นเองครับ ฐานคันโยกก็เซตให้เรียบร้อยนะครับ สมบูรณ์ละ เดี๋ยวจะทำการ recheck ทุกอย่างอีกหนึ่งครั้งนะครับ เดี๋ยวตรวจสอบพวกวงจรให้ด้วย เพราะมันมีตัวตัดคงตัดคอยด้วย จะเช็คให้มันสมบูรณ์แล้วก็พร้อมใช้งาน พร้อมทำการ เล่นนะครับ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ